เห็นปะอุ้ยโดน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 ครับพี่น้องดีครับพี่น้อง ปลานิล ใหม่พร้อม กินกับพักยังนี่พักยังเลยวะ
ผักตำลึง
อือ มามามาครับพี่น้อง กินกับสวยน้ำกัน สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกวันนี้กับป้าพี่น้องมัดลา ปลาชะโดคือเก่ามากับหัวคือเก่าครับพี่น้อง
มันมัน
มื้อนี้พากันมาล่าอยู่แถวป่าไม้ยลาบครับพี่น้อง นี่ก็สิไล่เบิ่งน้ำปลาไม้ยลาบนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นเนาะ น้ำขึ้นปลามันก็ มาวนแถวป่าไม้ยลาบนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ไป ไปลุยเบิ่งสภาพไม้น้ำกันครับพี่น้อง ว่าสิเป็นทรงใดมื้อนี้สิมานบ่ นี่ครับพี่น้อง ลักษณะไม้มื้อนี้ สิจอบน้ำแง่งน้ำงาแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ตามป่าไม้ยลาบแบบนี้เลย อุปสรรคเดียวคือ <laughs> งาไม้ยลาบ <laughs> น้ำจะขุ่นแนงหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นไอเขาเอิ้นหยังก็สุดเขื่อน สุดเขื่อนน้ำพุไหลลงก็สิขุ่นๆแนงหน่อยก็สินั่งเฝ้า ไม้แบบนี้แหละครับพี่น้อง ไป ตอนนี้ก็แยกกันไปจอบคนละแง่งคนละแง่กับหน้าหัวครับพี่น้อง หาจอบคนละแง่ ผมว่าผมเห็นอีหยังครับพี่น้อง ว่ามัน อีหยังอยู่ขยับอยู่ใต้น้ำนี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นผาก่อนเด้อ ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลกับเขามาเล่นน้ำแงงเด้อ เขามาเล่นน้ำปองคือกัน โอ้สิยิงจังไดล่ะครับพี่น้อง นี่แต่ไม่ยาลาบ เดี๋ยว เดี๋ยวผมหมุนเข้าไปก่อน ไปใส่ละ ผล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 เห็นอยู่เห็นอยู่ ยิงฟังครับพี่น้อง อย่าเฝ้าตื่นเด้อ เฝ้าตื่นก่อนเด้อ ได้ปองได้ปองครับพี่น้องได้ปอง เสร็จโตมันวันนี้ โอ้ยยิงได้บ่เนาะ ได้ปองแล้วได้ปองแล้ว โดนครับพี่น้อง โดนโดนโอ้ย โอ้ย ไปเสียละ ไปเลยแลนเลย แลนเลยอย่าของเลย โอ้ อยู่หิมฟังเรื่องผุนสัตว์เลย โอ้ยหมุนปลาหมุนดงก็มากครับพี่น้อง โอ้กระดิ่นแห้งแท้ตัวใหญ่บ่ โอ้แสดงว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้เกาะแล้ว เซ็ตเลย น่าจะเป็นโลหมดแล้วครับพี่น้อง เอาดูแล้วดูแล้ว อู้ บ่ขี้ไล่เด้อครับพี่น้องพี่ สอดปึ๊ดลูกดอกสอดปึ๊ด อุ้ย โลกลัวหมดแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นโลธรรมดาโลกลัวหมดแล้วผมสิหมุนไปจั่งใดล่ะบาดนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปักปักนี่ไปก่อน ปักเสือกไปก่อน เดี๋ยวผมพายางลงเอาครับพี่น้อง ยังไม่ได้เข้าไม้ประโดอยู่เดี๋ยวมาพอปลานิลก่อน มันก็สิลำบากแน่หน่อยครับพี่น้อง เอาปลาไม่หลับ โชคโชคโชค โชคช่วยโชคช่วย หุย หุย คือหัวใหญ่เพิ่มเบิ่มจังสั่นครับพี่น้อง หุย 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 โลกลัวอยู่ดอกครับพี่น้อง โอ้สีดน้ำใส่หนาอีก โอ้ย ไปเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปเบิ้ง โอ้ย พี่ครับพี่น้องตัวนี้ น่าจะโลกลัว โลหกโลเจ็ดปุ่นละครับพี่น้อง พี่ เพิ่มเบิ่มเลย โอ้โศกโศกโศกครับพี่น้อง โศกหมานโศกหมาน ไปเดี๋ยวลุย มึงบักไล่กับต่อครับพี่น้องจอบตามแย่งตามนี่คือเก่าย่างไปเรื่อยๆเขาเขาไม้นี่พอเห็นกันง่ายไปเรื่อยๆครับพี่น้องไป ผมว่าผมเห็นปลานิลครับพี่น้อง แม่นอีหลีแม่นอีหลี สัตว์เลย โดนครับพี่น้อง โดนโดนโดน โดนบ่ล่ะคือปิ่นทองเลยเด้ โดนอยู่โดนอยู่ เห็นปิ่นทองเลยเนาะบ่โดนยังไงโอ้ย ย่านหลุด เดี๋ยวนี้เราแว้งไปเบิดครับพี่น้อง ย่านแบบเนื้อมันขาดไหม ก็เลยบ่กล้า ยางเลาะครับพี่น้องยางเลาะสูตร สูตรยิงปลาหน้าฝน หน้าน้ำขึ้น ยางเลาะไปเรื่อยๆ เฮ้ย จังไดล่ะ เอาขึ้นมาบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวหมุนลงไปอีกแล้วบ่ โอ้ ไปหมุนลงไปครับพี่น้อง เอาหมุนลงไปเลย แนวกินสวยครับพี่น้องนี่แนวกินสวย อืม โอ้ยตัวบ่น้อยเด้อครับพี่น้อง <laughs> บ่น้อยดิบ่แม่นน้อยดินี่ อืม ว่ามันตัวบ่ใหญ่ ถือกามอยู่ถือกามอยู่ แต่ว่าก็ย่านหลุด คนเคยมีประวัติ มีประวัติหลุด ก็เสียดายธรรมดา โอ้กอต้นใดล่ะ เออมาเถอะ เอา มันสิเปียกดิ อ้าวได้แล้วครับพี่น้อง พี่พี่พี่ เฮ้อ หาขีดอยู่หาขีดอยู่ นี่ แนวกินสวยแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ปลานิลไซส์สวยๆ โอ้ยจบเจ้ยางมาพอพอดี ไปต่อครับพี่น้องลุยต่อลุยต่อ ผมเห็นปลายไม่หลาบติงอยู่ อยู่หิมหิมห่วยครับพี่น้อง เดี๋ยวนำมาเบิ่งว่าปลาหยัง ปลานิลครับพี่น้องปลานิลอีกแล้ว ปุ่นเด้อปุ่นเด้อโอ้ ลองมึงโอ้บ่ถือดอก คิดว่าบ่ถือดอก อุ้ยถือถือถือครับพี่น้อง <laughs> อุ้ยนึกว่าบ่ถือ ยิงแบบ <laughs> ยิงแบบว่าบ่ค่อยถนัดปานใด โอ้ยจังฟุกอยู่ ผมว่ามันบ่ถือเพราะว่ามันบ่แล่นเลยแหม โอ้ <laughs> ตัวบ่ใหญ่หรอกครับพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าก็แล้วสวยอยู่ ตัวพ่อกินสวย ตัวน้อยก็มากินอีก จังได้โอ้ยถือขีบเดียวถือขีบเดียวครับพี่น้องเสียวหลุด ถือขีบเดียวหลุดซะเนาะ โอ้เพื่อน้อยโพดครับพี่น้องมันเพื่อหลายอยู่ เดี๋ยวเด้อ บ่กล้าดึงมาย่านหลุดเสียดาย เออโอ้ย แนวกินสวยแนวกินสวยหลุดบ่ได้หลุดบ่ได้ โอ้ยอง ยองไม้ปลานิลแล้ว โอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อเอา ได้แล้วละบาดนี้ครับพี่น้อง อือ โอ้ใส่ซ้ำเก่าครับพี่น้อง ใส่ซ้ำเก่าใส่ซ้ำเก่า หลุดพอดีครับพี่น้องมึงเนี่ยถือถือคีบเดียว <laughs> ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องนี่ลูกดอกนายเอกคนบนดอยกาตัวนี้มุดน้ำดีครับพี่น้องสี่สิบเซน สี่สิบเซนบ่เจิดนี่ ถือว่า ลูกดอกหมานครับพี่น้องหมานปลานิลพร้อม วันนี้เห็นปลาโดจักตัวอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวผมพาไป เผาปลาเผาปลากินสวยก่อน รู้สึกว่าสิเริ่มหิวแล้วครับพี่น้องจังลุยกันต่อไป
มันก็เป็นสิวะ
เละตุ่มเปะอุ้ยมันกระดอกกระเดียเนาะ
มันมัน
นี่ครับพี่น้อง ปลานิล ใหม่พร้อม กินกับผักหยังนี่ผักหยังเนาะ
ผักตำลึง
อือ มามามาครับพี่น้องกินกับสวยน้ำกัน เดี๋ยวย่องเดี๋ยวไปลุยกันต่อ มาแล้ววันนี้ยังวะ
อืม
ฮะ
ยังยังยัง
วันเลยสัตว์บ่
มันสัตว์อยู่
อืม เดี๋ยวหัวเป่าด้วยปลาลูครับพี่น้อง
<laughs> เหตุการณ์เดี๋ยวมันอย่างงี้
เดี๋ยวว่าผมสิพาไป สัตว์ปลานิลดอก เดี๋ยวเราหาปลานิลดอก อืม เนี่ย
อืม เดี๋ยวกันเว้ย
อืม หวานหวาน ใส่เกลืออยู่มันบอล
อืม
<laughs>
ของแท้เนาะ
ใส่บรรยากาศครับพี่น้อง
ลงลงทางเนาะ แล้วเป็นน้ำหัวนี่
น้ำเบิด
โอ้แต่พอมันเบิบ บัวนี่
มันร่วมกับพี่น้องเลยจอบน้ำแหย่งน้ำหยัง พออยู่น้ำแหย่งกับพอพอพอไหม
ผักหนอก ของแท้
เอาไว้ก่อน มันออกมาให้ทางไหน
อืม
อยู่ไกลเหรอดิ
อืม
ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิผมสิพาลุยกันต่อบาดนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณน่าจะบ่ายสามสี่สี่โมงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเลาะไปหม่องเก่านั่นแหละหม่องปลานิลเขานั่นแหละ ถ้า พอเห็นปลานิลก็เดี๋ยวผมพาเลาะ กลับลงทางเมื่อ <laughs> ไปเลาะจอบเบิ่งบักไล่แต่ แต่ตอนนี้เมาน้ำปลานิลอยู่ครับพี่น้อง <laughs> แต่หัวก็ ยังบ่มีแต้มอยู่ ไปลุยครับพี่น้อง อืม เห็นแต่ปากจุบๆอยู่ใต้น้ำครับพี่น้อง โดนบ่ อุ้ยโดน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 ครับพี่น้องโดนโดน โดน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  โดนอยู่โดนอยู่ คิดว่าใส่บ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องโตบ่ใหญ่ดอกคือโอ้ยสิไปของให้ยัง มามามา โอ้ยอย่าไปของนี่โอ้ย มันก็น้อยโพดครับพี่น้อง ผมรู้ว่ามันปลานิลใหญ่ โอ้ยตัวน้อยตัวน้อยครับพี่น้อง ตัวน้อยตัวน้อยจังได้ล่ะ โอ้ยน้อยอีหลี มันเห็นแต่ปากใต้น้ำครับพี่น้องผมก็เลยลองสัตว์เบิ่งมันอยู่เป็นฝูงเลยเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวพาลงไปเบิ่ง ว่าเป็นแต่จอบต่อบ่หรือเป็นแต่ไปจอบบักไล่ นี่จังใด โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง ห่านจำเป็น ห่านเฉพาะกิจ โอ้ โอ้ เอาติดเงี่ยงลูกดอกไว้ยังนี่ เอาติดเงี่ยงลูกดอกครับพี่น้องพี่นะ ใส่นี่ครับพี่น้อง ใส่ขีดสองขีด <laughs> บ่เห็น ผมเห็นจิบจิบอยู่ใต้น้ำกับ ปากประมาณนี้แหละครับพี่น้องน่าสิเป็นใส่เดียวกันทั้งเบิด เดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่งบักไล่ดีกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทางเมียพุ่นละ เลาะลัดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบสี่โมงแล้วครับพี่น้องเพียบักไล่มันเข้ามาน้ำเงี่ยงหน่อยๆแน่ๆไป นี่ครับพี่น้อง ไม้ที่ผมสิพามาลัดรอบแรง นี่ ตรงแง่งนี่ครับพี่น้อง ผมว่ามัน มันอาจจะเข้ามา เข้ามาเป็นครูเลยแหละ คิดว่าบ่ฟังนี่กับฟังนี่ครับพี่น้องนี่ ถ้าบ่เห็นอยู่นี่ก็บ่ได้เห็นแล้วล่ะ <laughs> สำหรับมื้อนี้บักไล่นี่ ผมว่าผมเห็นหยัง ดำๆครับพี่น้องเข้ามาทางฟังพี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมว่าแมนอยู่ครับพี่น้อง แมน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  บักลายครับพี่น้องบักลาย อุ้ยโดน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 ครับพี่น้องโดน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 อุ้ยผมว่ามันบ่โดน <laughs> อู้ เฮ้ เฮ้ ฆ่าแล้วครับพี่น้อง ฆ่าแล้วฆ่าแล้วโอ้หุ่นไฟตัวตัวอยู่หุ่น เออ เฮ้ เอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดเสือกแล้ว หลุดต่อแล้วครับพี่น้องอุ้ยอุ้ย ผมระว่ามันบ่โดนครับพี่น้อง มันจิออกไปแล้วไหม ผมก็เลย สัดเลยอู้ฟุกโดนพอดี อืม ดินแห้งดินแห้งครับพี่น้อง ถือว่าฟุกยางแห้งนะครับพี่น้องดอกนี่ บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลย ลากเขามาหนีเลย บ่ได้คิดบ่ได้ฝันนะครับพี่น้องว่าสิโดนน่ะ <laughs> อุ้ย ฟุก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  ไว้ใจได้ไว้ใจได้ ไว้ใจเสือกได้ครับพี่น้อง ฮะจังได้กับบ่ขาดเดี๋ยวนะรอชมผลงานครับพี่น้อง รอชมรอชม รอชมครับพี่น้อง เออ ไล่ทำทายเขามาตัวเดียวพร้อมครับพี่น้อง <laughs> นี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมพาหมุนลงไปเอาเด้อจักถึกใส่แล้วครับพี่น้องเพราะว่า ผมสัตว์ไปเลยไหมโอ้ห้อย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 นิดเดียวครับพี่น้อง ห้อยปีกนิดเดียว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ห้อยปีกนิดเดียว โอ้ ขนาดเพื่อบักหลายครับพี่น้องมันอยู่น้ำเลิกๆไหม เพื่อน้อยนึงแล้ว เอ้ยเพื่อบักหลายนึงถึกน้อยนึง โอ้ถึกกามไม่รู้เว้ยเห็นว่าก็ได้ เอาเด้อ ยังบ่กล้าจับครับพี่น้อง ค้างไว้ก่อน ยังบ่กล้าจับอยู่ เสือกมันไปทางบุญ เออ โอ้ ฮัด โอ้บหลุดบหลุดครับพี่น้องสูตรนี้ โอ้ ไปเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปเบิ้งครับพี่น้อง ทีมกระบอกเลย โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับพี่น้อง ดูเด้อดูเด้อ ดีครับพี่น้อง ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสามโลครับพี่น้อง บ่บ่ได้ใหญ่กระดอกกระเดียดอกสามโลแต่ว่าก็ ภูมิใจครับพี่น้องมาหมานรอบคำโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นแห้งหายใจแห้งก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นแห้งตื่นเต้นแห้งโอ้ดีใจดีใจ ว่ามันสิบ่ได้ ว่ามันสิบ่ได้พ่อบักไล่แล้วมื้อนี้ <laughs> เพราะว่าสิกลับแล้วหน่อยบ่เห็นนี่ผมก็สิกลับแล้วมันดอกอู้ยังมาหมานรอบคำอยู่ครับพี่น้อง ไปไปไปครับพี่น้อง กลับเลยเดี๋ยวไปเบิ่งดังหัวก่อนว่าหมานบ่ไป
ต้องได้ก็เป็นลิ้นเฮ้ย
เฮ็ดจั่งใดนะหัว
มันบ่ผ่าน
บ่มาเลยบ่
โอ้ยมันจะพูดเลย
สองสามมื้อแล้วเด้
เนี่ยเป็นอาวุธเลย
ได้ซัดจักเป่งบ่มื้อนี้
สองบ่ถือสักเอง
สองเป่งบ่ถือ บ่หมานบ่ซื้อดอก กว่าสิมาฮอดครับพี่น้อง <laughs> ค่ำพอดี
มันสองทุ่ม
เมื่อยย่างกระดอ
หนึ่ง
<laughs> ย่างไปสิบกิโลเนาะนะหัว <laughs> กว่าสิฮอดรถ
จนหอนหน้าตาย
อุ้ยสีสวยจัง
ใหม่ๆสุดๆเลยเด้อน่ะ
เอาจังใดบาทนี่เอาจังใดบาทนี่
ช่าง
สั่งเหรอครับพี่น้องแม่บ้านผม
ช่าง ช่าง
เก็บสถิติ
อยากรู้เนาะ
คือเก่า
ทายผิดตลอดเลย
มื้อนี้
เอา
ที่เห็นนี่คือบรรยากาศทางหน้าตายครับพี่น้องที่เขาเจ้าล่ำเขาเจ้าลือหน้าตายหน้าตาย
ใช่
มื้อนี้ได้ไปแล้ว
เกือบได้
สมคำล่ำลืออีหลีเด้อเนาะ
เกือบได้หาบ
เออ หัวก็ซัดไปสองสามเป่งอยู่ แต่ว่าแห่งบ่เป็นตัว มือเพิ่นบ่หมานนั่นแหละ
ได้กินแต่มายาลาบ
อืม มือเพิ่นหมานมันก็ซัดผู้เดียวพุ่นนี่ล่ะ สามสี่ตัวงวดที่ไปเขื่อนสีแก้วพุ่นนะ
อ่ะอันนี้ใครได้อ่ะ
มีผู้เดียวเลย
เหมาเหมาเหมาอันนี้
สี่ตัว
กินไปแล้วตัวนึงพร้อม
อ่า คิดว่าได้ปานนี้ข้าวคือไม่กินเลย
โอ้ยใจสิบ่อยากกินข้าวพุ่นแล้วเพิ่นฟ้าววึบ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 แล้วก็ ฟ้าวไปต่อพุ่นแล้ว
ยังว่าค่ำปานนี้ไม่กลับคิดว่าหลงป่าแล้ว คิดว่าต้องได้ตามคนไปเอาแล้ว
เนาะ
โอ้ยจังไดมันป่าอยู่
คือบอก
หาวน้ำปลาไม่ออกได้บ่นี่นะวะ
เอาอันนี้ก่อนไหม
เอาเอาเอาบักไล่ก่อนมาเอาบักไล่ก่อน
อ่ะอ่ะ อันนี้ฉันว่าสองจุดเจ็ด
สาม สามหนึ่งหนึ่งว่าว่าเท่าใด
สองเก้า
สองเก้ามา เอาจมได้บ่ล่ะ
โอ้หนักอยู่ได้วะ
พี่น้องว่าเท่าใดพี่น้องว่าจักโล ผมว่าสามแท้ๆสาม
เออหนักอยู่ได้วะ สองเจ็ด
สาม
สองเก้า
สองเจ็ด้
โอ สองเก้าครับพี่น้อง
ฮะเป๊ะเลยเหรอ
สองเก้า
บา
สองเก้า
ท
สองเก้าเก้าเก้า
อ้าวเหรอ
สองเก้าเก้าเก้าเกือบสามโล
ขาดไปขีดหนึ่ง
เฮ้ยขาดนิดเดียวสามกับบ่สามเนาะ
อ๋อก็ยังมาสองเก้าก็ยัง
เอามามา เอาปลานิลมาลองมึงครับพี่น้องบ้านนี้
เดี๋ยวออกวันใดอยู่ครับ
หนักวะ
เอาเอามาทั้งถุงยางละนะวะ ตัวใหญ่นั่น
เออ
เอามาโลด
นี่ดิอาตัวน้อยอาตัวน้อยสิ
มามา บ่บ่บ่ต้องสร้างตัวน้อยนั่นอยากอายเจ้า
อู้
บ่ต้องสร้างอยากอาย
โอ้ยสี่ขีดโอ้สามขีดก็สั่งรถ
เอาตัวใหญ่เอาวางวางนี่โลด
ถึงหรอก ขีดเดียว
โอ้สองขีด
สองขีดมันเด้อนั่น
สองจุดห้า <laughs> เอามามาโลดนะวะ
กำลังออก
เอา
อันไงอันอันนี้เมื่อกี้ว่าเท่าไหร่ว่าสอง
สองตัวนี้
สอง
ถึงบ่
มันคือบอก
สองจุดห้า
มันเบาแล้วเดี๋ยวมัน
โลเก่าเนาะ
<laughs> มัน ทิ่มไปเบิดมือเนาะ
สอง
เอาโลเก่าก็ได้เอาจานเที่ยงๆกันนะ
สองจุดห้า สองจุดห้า
เที่ยงกันเดี๋ยว
ทิ่มไปเบิดมือมันก็เบาแล้ว
สองเก้าโอ้โลเก้า
สองจุดห้าสองจุดห้า
โอ้โลเจ็ด
ว้า
อืม
โลเจ็ดขีด
มันเบาคักเลย
เอาอันนั้น
เออมันเบาย่อน
โอ้ถ้าโลเจ็ดขีดอันนี้จะถึงโลหรือเปล่าอ่ะ
โลเจ็ด
อันนี้ปันเจ็ดกับแปด
เก้าขีด
อันนี้บ่เจ็ดกับแปดล่ะ
เก้าขีด งั้นก็เก้าขีด
บ่ บ่แปดกับเก้า
ใช่ไหม
โอ
โลเก่าอีก
้ เก้าจุดเก้าเก้าเก้า <laughs> โอ้
ซื้อซื้อเรื่องซื้อเรียกเก่าๆแล้ว
มันแห้งแล้ว มันแห้งแล้วซื่อๆดอก คิดว่าโลนึงนั่นแหละ โลนึงพอดีเป๊ะๆ
บ่แปดกับเก้า
อืมหนูว่าเอาอีหยัง
เอายังก็หาเอา
เอาอีหยัง เอาปลาโดหรือเอาปลานิล
นิดหน่อยก็ได้
<laughs> เอาปลานิลตัวใหญ่ไปนะหัว
นี่บ่
เออ เอาเอาตัวใหญ่ไปโลด
เลือกตัวนี้
ตัวน้อยเอาไว้ให้
เอาตัวใหญ่กับเอาตัวน้อยสิเอาไว้กินบ่
เอาไว้ด้วยไปกิน
เอาเอา
เอา
ไม่เอา
ก็สั้นนะหัวก็เอาตัวใหญ่ตัวเดียว <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วครับพี่น้อง
ปลานิล ปลานิลสี่ขีดตา
ต้องบอกว่า คลิปนี้ถือว่ามันสุดเท่าที่ยิงปลามาแล้วล่ะ <laughs> มันที่สุดแล้ว
สี่ตัว
เออหาตัว
ไม่เคยได้
หาตัวก็ไปตัวที่ปิ้งไปแล้ว
อ่ะเหรอ
หาตัวเด้ตัวอย่างกับอย่าง
เออ <laughs> ไปครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าไป
ว่ากันผมบ่พลาดก็ได้หกได้เจ็ดพู้นแหล้ว